สวัสดีครับ มาชมน้ำผึ้งโพรงป่านะครับ ของสหกรณ์ตำบลพุทธบาทจำกัดนะครับ อันนี้ประธานโจเพิ่นกำลัง อ่าให้คำชี้แนะกับ อ่าทางหอการค้าเพิ่นนะครับ เพิ่นมาเยี่ยมเยียนอยากชมน้ำผึ้งน้ำเฮาอยากได้น้ำผึ้งนะครับ ก็ได้ถามถึงการเป็นมาของการเลี้ยงผึ้งแบบใดนะครับ
ครับที่กระเจ้าว่าประธานโจประธานโจนะครับที่ว่าอยู่ในคลิปช่องหิ่งห้อยอีสานครับ ก็อันที่เลี้ยงเพิงนี่ก็แรกๆก็คิดเลี้ยงคนเดียวครับผม คิดเลี้ยงคนเดียวเพราะว่าหาเพิงขาย แล้วก็ หาเพิงขายมันก็ไม่ได้ทำใดครับเพราะว่าถ้าเพิงบ่พร้อมก็ต้องได้เก็บเนาะครับเนาะ ก็เลยไม่มีความคิดว่าถ้าเป็นผึ้งของเราหรือว่าเป็นผึ้งเขาเนี่ย เขาก็เก็บก็ได้เพราะว่าเป็นผึ้งมันบ่เต็มน้ำบ่หลายครับผม ก็เลยมาลองเฮ็ดลองผิดลองถูกทีนี้เลี้ยงได้ครับผม พอเลี้ยงได้ชาวบ้านก็เจ้าก็เห็นเลี้ยงได้เจ้าก็มาทีละคนสองคนแนะนำวิธีการเลี้ยงนี่นะทีนี้เลี้ยงได้หมดเลยนะจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่คือผึ้งแตกรังเนี่ยครับขยายรังเนี่ย ทีนี้มันหลายคนก็เลยว่าย่านน้ำผึ้งมันเป็นการขายแข่งราคากัน ก็เลยมา ขอจัดตั้งเป็นสหกรณ์ครับจัดตั้งขึ้นมาแล้วประชากรน้ำผึ้งมันสลายไปเรื่อย ก็เลยคิดอยากจะเราพยายามหาตลาดนะครับเกสรธรรมชาติล้วนๆเลยตัวนี้ครับ แต่อีกอย่างตัวนี้ แค่เลี้ยงคนเดียวก็บ่ได้ แต่ถ้าอยากให้ได้น้ำผึ้งหลายก็คือต้องกระจายให้ชุมชนและสร้างรายได้ให้ชุมชนครับตัวนี้ครับ คนนั้นได้สิบลังคนนี้ยี่สิบลังเอามารวมกันมันก็หลาย ตอนนี้สิบหมู่บ้านเต็มครับผม ครับตำบลพระพุทธบาทมีอยู่สิบหมู่บ้านเต็มเลยครับ หมู่บ้านหนึ่งก็จะเลี้ยงอยู่เจ็ดหรือแปดคนถึงสิบคนครับต่อหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้าน
ได้ยิน
สหกรณ์ ออกไปสองรอบก็ขายได้ประมาณเจ็ดร้อยขวด
บ่บ่ครับบ่มีผู้ใดขายครับ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งกิโลเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับเจ็ดร้อยห้าสิบนี่คือธรรมชาติของของต้นผึ้ง
แล้วขวดซ้ายขวดด้านขวาของประธานนะคะต้องทิ้งไว้นานไหมคะกว่าจะเป็น ต้องทิ้งไว้นานเท่าไหร่คะถึงจะเป็นตัว
ฝากเรื่องมาแล้วผู้ใหญ่มาเองวันนี้
ได้เร็วขึ้น
ไม่กดต่อ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะมาดูเรื่องราว
ใช่ครับ คือหมายถึงว่ามันอย่างโรง โรงเก็บหรืออะไรเงี้ยกระบวนการเก็บอะไรจะต้องถ้าเขามาเอานะครับ เพราะว่าโดยกระบวนการเขาอย่างน้อยเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเป็นน้ำผึ้งต้องน้ำผึ้งก็มี จี เอ พี เหมือนกัน
อันนี้ไม่กดต่อ
เราต้องทำ จี เอ พี เหมือนกัน
ครับ เรื่องแบบธรรมชาติวิธีการเรา
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมจะ
บริหารน้ำผึ้งให้มัน ไม่ได้มี
แต่ว่า แต่ว่าคราวนี้เนี่ยทางทาง บริษัทเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาจะช่วยหมายถึงว่าถ้าเขามาใช้น้ำผึ้งที่นี่ได้นะครับเขาจะช่วยเอาชื่อของว่า น้ำผึ้งของเขาทั้งหมดเนี่ยผลิตจากที่นี่ เขาก็คงจะต้องขอใช้ชื่อกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับ ผมโดยบริษัทญาติ ตัวรังมันเลยนะครับ ตัวรังมันก็ได้ใช้ด้วย
รวงผึ้งรวงผึ้ง
รวงรวงมันนะครับรวงผึ้งมันนะครับตัวรังมันนะครับได้ใช้ด้วย ผลิตสบู่อะ สบู่น้ำผึ้งแล้วก็เป็นพวกครีมทาผิวเลย ผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะส่งอันนี้ไปให้เขา
ไปลองใช่ไหม
ไปดูว่าสารไปไปเช็คในแลบอะ ว่าสารที่เขาใช้น่ะมันอันนี้มันใช้ได้ไหม
อันนี้เราไม่ได้สารอะไรเราไม่ใช้เลยอันเราแบบธรรมชาติเลยครับ
ไม่ไม่เข้าใจครับแต่ว่าเขาบอกว่าสารเคมีที่มัน
โอ้
ที่อยู่ในน้ำผึ้งนะครับแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกัน
พี่พี่เอ็ม
ตาวายด้วย
เพราะว่าผมเราก็มี YouTube เนี่ยครับ
โอ้ครับ
สร้างพัน
สหกรณ์ผึ้งโพรงป่าตำบลพระพุทธบาทจำกัดอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ ก็ได้เป็นเกียรตินะครับอย่างยิ่งที่ศูนย์การค้านะครับได้เข้ามานะครับได้รับชมรับเยี่ยมนะครับและได้เป็นเกียรติอย่างมากนะครับก็ขอขอบคุณ ทางด้านศูนย์การค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ขายน้ำผึ้งขาวแล้วมัน
ใช่จริงๆเพราะฉะนั้นที่ดูหนูไม่ได้วันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ